สวัสดีจ้า เอาราวตากผ้านี่แหละมาให้เบิ่งจ้ะ เห็นราวตากผ้าแว่งแวะแว่งแวะอยู่กับลมก็มีความสุขเนาะจ้ะ แม่บ้านในต่างแดน เบิ่งแหน่ ต้นยูคาลิปตัสข่อยตายแอดแลด มันหนาวโพด หิมะเยอะหลายจ้ะ ปีนี้มันเลยตาย ต้นซุมนี้ก็บ่ตายดอกจ้ะ ต้นนี้ ต้นไม้รอบรั้วเนาะจ้ะ เฮ็ดให้มันเป็นฮั้วแหมจ้ะ บ่ให้ผู้ร้ายปีนขึ้นมา <laughs> จักเขาสิปีนขึ้นมาหยังดอกว่า
เสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอกค่ะ ไปหาย่างกับหมู่จ้ะ แล้วก็ไปแจกใบปลิวเนาะค่ะ ใบโฆษณาที่ว่าให้คนเข้ามาในร้านเฮา แล้วก็เข้ามานวด แล้วก็แจกใบปลิวข่าวสารไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ แล้วก็มาเห็นต้นดอกไม้ก็งาม มักดอกไม้ แล้วก็ย่างไปย่างมาก็มาเห็นผักเสี้ยนฝรั่งเด้จ้ะ อยู่ข้างแถวทางย่างนั่นล่ะจ้ะ งามงาม เบิ่งแหน่ ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะจ้ะ สิเอาไปคั้นส้มจ้า มื้อหน้ามื้อหลังสิไปเก็บแล้วเอามาคั้นส้มให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ กินแล้วแซ่บแซ่บ กลิ่นของเขานี่สิออกกระเทียมนิดๆ จ้ะ ฝรั่งเขาสิเอิ้นว่า garlic mustard เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแหน่ เด็ดเอา เด็ดเอา ภารกิจของวันหยุดก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็พาหมาออกไปย่าง ไปย่างกับลูกสาวก็เลยไปเจอดอกไม้ต้นไม้งามงาม สีมันนี่เป็นสีอันตับหมูเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ จะจับเบิ่งแล้วใบเขาจะนุ่มๆ เนาะจ้ะ อันนี้สิเป็นใบอ่อนของเขา ดอกก็ห้อยต่องล่องแตงแลงอยู่แหม นี่แหม เป็นสีจั่งซี้เด้อจ้ะเด้อนี่ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่มันสิบ่เหลือแมงจีนูนเด้อนี่ มันสิมากินเด้อยามมื้อแลงแมงจีนูนนี่ ใบจั่งซี้ บ่เหลือคักๆ จ้ะ งามๆ จั่งซี้ มาหาไต่โลดนี่ คันมีใบจั่งซี้ อยู่บ้านเฮานั่นน่ะ แมงจีนูนนี่สิหล่นออกมาว่าซั่น สิจับต้องมองแตงแมงเนาะจ้ะเนาะ เวลาไปหาไต่แมงจีนูนเนาะ อันนี้มันบ่มีแมงสิกินดอกจ้ะ อยู่เมืองนอก แต่เอาภาพความสวยงามของเขา เอาใบอ่อนๆ ของเขามาให้เบิ่งเนาะจ้ะ บรรยากาศแบบนี้ก็พาหมาไปย่างไปแล่นเล่นล่ะจ้ะ
ปลิวแว่งแวะแว่งแวะอยู่จ้ะ ลมพัดมัน มื้อนี้แสงแดดดี แต่ว่ามันมีลมคือเก่า อันนี้ โอ้ย งามหลาย ต้องขอบคุณน้องต่อยๆ เด้อจ้ะเด้อนี่ อันนี้สิเป็นมันฝรั่งสีม่วงจ้ะ จักสิมีหัวบ่มีหัว แต่พี่ Ladda ถ้ามันมีหัวสิเอาไว้เอาแนวเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นสีม่วงกินก็แซ่บจะเป็นเหนียวๆเนาะจ้ะ ได้สองกระถางเด้อจ้ะ สองกระถาง <laughs> กระถางหนึ่งกระถางหน่อยยังวะ มันสิมีหัวบ่นี่ คือมันคือเกิดหลายแท้ในนี่นะ น้องต้อยๆเอ้ย มาเบิ่งซอยพี่ Ladda แหน่จ้ะ ขอบคุณหลายเด้อจ้ะเด้อน้องต้อยๆจ้ะ แล้วก็บัวหิมะเนาะจ้ะนี่ บัวหิมะ มันกำลังขึ้นมาแม่จ้ะ น้องต้อยๆให้มาแม่ บัวหิมะน่ะแม่ นี่แม่ ในกระถางนี่แม่ มันสิเป็นหัวบ่เหรอ คือสิเอาไปลงดินวะ ไว้ในนี่ก็สิเป็นหัวอยู่ดอกเนาะ คือจั่งใด ก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะปีนี้ ออกดอกแล้วเด้อจ้ะน้องต้อยๆนี่ มันสีชมพูบ่ดอกที่น้องต้อยๆให้มานั่นน่ะ งามหลายยังวะ เห็นยามใดก็คิดฮอดน้องต้อยๆยามนั้นยังว่าดอกไม้น่ะแม่ อันตายก็มี แต่ว่าอันนี้มันยังละงาม กำลังสีอันเป็นใบแม่น้องต้อยๆ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พี่ Ladda เลี้ยงมันดูแลดีดียังว่านี่ดอกนี่น่ะ จักดอกอีหยังบุนี่ บ้านมาดามแดงแฮงงามดอกนี่ นั่นล่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะ เอาดอกไม้ต้นไม้มาให้ชมจ้ะ อันนี้ก็เกียบมันตายแอดแลดอยู่นี่ พี่ Ladda ลืมว่ามันเข้าบ้านแหม <laughs> มันถืกกันความหนาวมันลดสิตายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเบิ่งนำกันจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ดูแลสุขภาพเด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ